สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันนะว่า พลังงานของเราตอนนี้เป็นอย่างไร เรามาดูกันเนาะ มีอะไรชี้แนะ เขาชี้แนะอะไรเราบ้าง เราดูกันเนาะ10ถ้วยเป็นพลังงานที่ดีค่ะ เป็นพลังงานที่อุดมสมบูรณ์ เป็นพลังงานที่เปี่ยมล้นด้วยการแบบ โชคดีของคุณทุกๆด้านนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสถานการณ์ต่อไปเราจะแก้ไขหรือทำอะไรการดำเนินชีวิตของคุณได้1เหรียญ1เหรียญคือการที่คุณได้พบเจอกับสิ่งแวดล้อมที่ดีๆสถานภาพตอนนี้กำลังเจอในสิ่งที่ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็น กำลังช่วยเกื้อหนุนคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้เราจะพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ อัศวินถือถ้วยเกิดขึ้นมาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าพลังงานของคุณอยากจะต่อสู้และ ดำเนินชีวิตต่อไป ใจรุ่มๆใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้3ใบนี้สามารถบ่งบอกได้ว่าพลังงานของคุณตอนนี้ เหมือนกับเป็นที่รักของคนรอบข้างด้วย เหมือนกับความหลายๆอย่างสถานการณ์อำนวยด้วย แล้วก็สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ3ใบนี้ก็เท่ากับยืนยันได้ เรามาดูสถานภาพต่อไปว่า รอบๆตัวของเรา เราจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง เราจะได้แก้ไขเนาะ The Emperor นะราชาที่ยิ่งใหญ่ ราชาที่ รอบรู้และเก่ง คือ ในสถานภาพของคุณตอนนี้ คุณจะเจอคนที่ ดีกับคุณกัลยาณมิตรกับคุณนะคะ เราค่อยๆดูกันต่อไป ปัญหามีทุกคนนะคะ แต่เราค่อยๆแก้นะคะ แก้โดยการที่เราต้องค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ ค่อยๆเป็น แล้วค่อยๆไปนะคะ5ดาบนี่คือการที่คุณสู้เต็มที่ พลังงานของคุณเต็มร้อยนะคะ แต่เราต้องดูทีมงานของเราด้วย ดูคนในครอบครัวเราด้วย ดูความสามัคคีนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้เพราะความรักความสามัคคีของทุกคนนะคะ การสู้คนเดียว การชนะคนเดียว การ จะทำให้ได้คนเดียว มันเป็นไปไม่ได้มันยาก ทุกวันนี้ต้องใช้ความร่วมมือต้องสามัคคีกันนะคะ ขอให้ค่อยๆแก้จุดนั้นไป เรามาดูซิว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนะคะ ราชินีถือเหรียญเกิดขึ้นกับคุณแน่ สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นกับคุณแน่ อนาคตคุณสามารถตั้งหลักปักฐานได้แน่ๆ ขอแค่ใจเย็นๆ ค่อยๆใช้ คำพูดหรือแรงกระตุ้นสำหรับคนรอบข้างหรือให้กำลังใจคนรอบข้างนะคะไม่มีใครทำอะไรให้เรา perfect ตลอดขอแค่เราให้กำลังใจกันและกัน ตัวคุณก็จะก้าวไปสู่ราชินีถือเหรียญนะคะผู้อุดมสมบูรณ์ผู้ฉลาดปราดเปรื่องผู้วางแผนที่เก่งกาจนะคะปัญหาทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นเสมอนะคะฉะนั้นเราค่อยๆแก้ค่อยๆคิดค่อยๆทำมันจะผ่านไปมันจะมีเรื่อยปัญหามันย่อมเกิดไม่ว่าใหญ่หรือเล็กแต่เราก็พยายามทำให้มันมั่นคง นะคะเหมือนตึกอันนี้นะคะปกติไพ่ใบอื่น จะเหมือนอะไร สายฟ้าลงมาใช่ไหมคะเหมือนฉับพลันแต่อันนี้ต่อให้อะไรมากระทบกระทั่งคุณคุณก็ยังยืนอย่างสง่าผ่าเผยนะคะอันนี้คือ ไพ่แต่ละชุดจะไม่เหมือนกันจะบ่งบอกออกมาแต่ละตำแหน่งจะไม่เหมือนกันฉะนั้นเขามาบ่งบอกให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณต้องยืนให้สง่าผ่าเผยและแก้ไขปัญหานั้นให้ได้ก็แค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีปัญหาทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตทุกอย่างย่อมเกิดปัญหาทั้งนั้นฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราเป็นมนุษย์นะคะเราสามารถใช้สมองอันปราดเปรื่องดังราชินี หรือราชานะคะผู้ยิ่งใหญ่เอามาใช้แก้ปัญหา ค่อยๆแก้ปัญหา ปัญหาทุกอย่าง มีทั้งนั้นนะคะยิ่งคนที่ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเขาปัญหาเยอะกว่าเรา บางครั้งนะคะเราอย่าท้อนะคะเราต้องสู้เพื่อความมั่นคงนี่ไงคะเพื่อความมั่นคงอะไรมากระทบก็ไม่ระคายเขาได้แสดงออกมายืนยันได้ว่าปัญหาของคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ยืนหยัดอยู่ได้นะคะ นี่คือไพ่ได้แสดงให้เห็นนะคะสิ่ง ที่คุณคิดและกำลังทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดกำลังเจริญงอกงามกำลังก้าวไปข้างหน้าสร้างผลงานไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆเพื่อประโยชน์ของตัวคุณและครอบครัว และคนที่คุณรักนะคะพากันไปสู่ความมั่นคงนะคะค่อยๆผลิดอกออกผลไปสิ่งที่คิดและกำลังทำอยู่สามารถ เติบโตไปได้อีกนะคะหนึ่งถ้วยนะคะตรงกับราชาหนึ่งถ้วยที่อุดมสมบูรณ์หนึ่งถ้วยที่คุณคิดไว้หนึ่งถ้วยที่คุณหวังไว้หนึ่งถ้วยที่คุณจะทำทุกอย่างให้กับครอบครัวหรือความมั่นคงให้กับองค์กร คุณสามารถทำได้ด้วยความหวังที่คุณคิดไว้นะคะด้วยใจของนักสู้นะคะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะค่อยๆเดินไปค่อยๆแก้ไปนี่ค่ะเด็กถือถ้วย สรุปบทสรุปของคุณดีงามมาก เด็กถือถ้วยเป็นคนที่รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบารู้จัก อะไรต่ออะไรสภาวะแวดล้อมของคุณ คุณเข้าใจทุกอย่างอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ปัญหาทุกอย่าง ถึงแม้จะมากระทบกระทั่งคุณก็ไม่สามารถทำให้คุณพังหรือล้มลงได้นะคะ ฉะนั้นด้วยสติปัญญาของราชาและราชินีที่ลุกขึ้นมา สู้ ด้วยความฉลาดด้วยความ คิดที่ แยบยลคือราชากับราชินีเมื่อหันหน้าคุยกัน ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะ ขอให้ทุกคนในองค์กรของคุณและครอบครัวของคุณคนที่รักของคุณค่อยๆให้กำลังใจกัน และพาครอบครัวและองค์กร และ คนที่คุณรักไปสู่ หนึ่งถ้วยที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะคุณเป็นคนฉลาดและหาเงินเก่งเหมือนราชินีถือเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วยคือยืนยันให้คุณรู้ว่า ถึงแม้คุณจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถสร้าง ทุกอย่างด้วยมือของคุณได้เพียงแค่ให้กำลังใจทีมงานและคนในครอบครัวและคนที่คุณรัก พาก้าวไปสู่ หนึ่งถ้วยที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะหนึ่งถ้วยเนี้ย ขอให้โชคดีโชคดีกันนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามบางครั้งยายก็ตอบคอมเมนต์ช้าบางเพราะยายทำงานนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ กับสิ่งที่คิดและหวังไว้นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณค่ะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายทุกช่องทาง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ